มาหาไส้เดือนกันนะคะ มีบ่
ไม่มี
โอ้ย หายไปไหนหมดเนาะ ดินกลางๆ ต้องดูดินกลางๆ
ปกติน่าจะมีนะ
โอ้ย วันนั้นเปิดไปก็เจอแล้วกลางๆ นะ โอ้ย หายไปไหนหมด
น้ำมันท่วมโม่มันออกปะ
โอ้ย ทิ่มแรงเดี๋ยวตายหมด นั่นไง เจอแล้ว นั่น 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 เจอแล้ว เจอแล้ว
เจอตัว
นั่นไง
ตกกุ้งปะ
บ่ เนี่ย อยู่แถวนี้นี่
เดี๋ยว ลองหาแถวนี้ก่อน
หาแถวนี้ก็พอแล้ว นั่นน่ะ เห็นไหม บอกแล้วว่ามันอยู่แถวนี้ พอแล้ว ไม่ต้องเอาไปเยอะ
ปลาไม่มีกิน ไหนล่ะ
นี่อยู่ทางริมนี่ เชื่อสิ
ได้ครับ เชื่อแล้ว
นั่นไง
มันชื้น มันไม่ได้อยู่ลึก
นั่นไง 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 นั่น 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 นั่น
มันชื้น
ตัวน่ะ
มันชื้น มันไม่อยู่ลึก ดูดีๆ นะ เดี๋ยวเป็นงูดินนะ
โอ้ย
ขาดซะละ
ไส้เดือนนี้ละ
มันชื้นอยู่ มันเลยไม่ลง
นั่นไง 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 นั่น
ขาดว่ะ
ขาดเลย บอกแล้วอย่างงัดแรง พอแล้วป่ะ นั่น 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 พอแล้วบ่ โอ้ เยอะแล้วสิ
ตะขาบ ตะขาบ
นั่น ไส้เดือน
ตะขาบ
นั่น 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 โอ้ย ต้องหลายตัว
ตะขาบ
ก็ตะขาบก็อย่าไปจับสิ น่ะ ตัวเบ้อเร่ออ้วน นั่น
ฝนตกเดี๋ยวมันก็ขยายพันธุ์
ใช่ นั่น โอ้ย หลายตัวเลย พอแล้ว
พอแล้วปะ
พอแล้ว พอแล้ว
ขุดยิ่งใหม่
พอแล้ว ปล่อย ปล่อย ปล่อยให้มันขยายพันธุ์
อุ้ย ขาด
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
ขึ้นมาก่อน นั่นน่ะ ขาด
พอแล้ว
ยุบยับยุบยับอยู่นี่เมื่อกี้
ก็พอแล้ว
ไหนละ
ปล่อยให้ขยายพันธุ์มั่ง นั่น นั่น น่ะ น่ะ พอแล้วนะ พอ
ไป
พอแล้ว
เอ้า